สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Rurouni Kenshin ภาคที่ สาม เรื่องราวจะต่อจากภาคที่ สอง เลยหลังจากที่เคนชินกระโดดลงทะเลเพื่อไปช่วยคาโอรุ แต่เคนชินเขากลับทนกระแสน้ำไม่ไหวจนเขาโดนคลื่นซัดไปที่เกาะแห่งหนึ่งและได้มีชายนิรนามเข้ามาช่วยเขาไว้ และหากใครที่ยังไม่ดูภาคหนึ่งและภาคสองเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ภาค สาม นี้ได้เปิดมาที่เคนชินหรือว่าพระเอกในวัยเด็ก ในตอนนั้นเคนชินเขามีชื่อว่าชินตะและเขาก็ถูกพ่อค้าทาสจับตัวไป แต่ก็โชคดีได้ซามูไรนิรนามคนหนึ่งเข้ามาช่วยเอาไว้ หลังจากที่ซามูไรคนนี้ช่วยชินตะเอาไว้เขาก็ได้บอกให้ชินตะเข้าไปที่หมู่บ้านและขอร้องความช่วยเหลือจากชาวบ้าน แต่ชินตะกลับอยู่ฝังศพคนเหล่านี้และทำพิธีให้เป็นอย่างดี จนซามูไรนิรนามได้เดินกลับมาพร้อมกับถามชินตะว่าทำไมยังไม่ไปหาคนช่วย พร้อมกับเกิดความสนใจในตัวชินตะขึ้นมาและได้บอกกับเขาว่าชื่อชินตะน่ะมันไม่สมกับเป็นนักดาบ จากนี้ไปจะจะได้ชื่อว่าเคนชินและเขาจะเป็นคนถ่ายทอดวิชาต่างๆให้กับเคนชินเอง และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ปัจจุบันเคนชินเขาได้ตื่นขึ้นจากอาการที่เขาสลบไป ซึ่งเคนชินก็ได้สลบไปถึง สาม วันหลังจากเหตุการณ์ที่เขากระโดดลงไปช่วยคาโอรุ เคนชินเขาได้ฟื้นมาและเขาก็พบว่าเขาถูกช่วยชีวิตเอาไว้ และคนที่ช่วยเขาเอาไว้ก็คืออาจารย์ของเขานั่นเอง เคนชินจึงได้เข้ามาขอร้องอาจารย์ของเขาให้สอนเพลงดาบรองนภาขั้นสูงสุดให้กับตน เพื่อที่เขาจะได้ไปจัดการกับชิชิโอมาโคโตะ เพราะตอนนี้ชิชิโอมาโคโตะกำลังคิดจะครองประเทศ และถ้ามาโคโตะเขาทำสำเร็จชาวบ้านเลยว่าทุกคนที่อยู่ในประเทศนี้ต้องตกอยู่ในอันตราย ซึ่งเขาต้องหยุดมันให้ได้ อาจารย์ของเคนชินเซจุนจึงได้ตอบตกลง และบอกให้เคนชินลองเล่ามาหน่อยสิว่าตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมาเคนชินนั้นทำอะไรมาบ้างพร้อมกับดาบโง่ๆในมือของเขา จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่สำนักโอนิวาบัง ซึ่งซานุสุเกะและยาฮิโกะก็ได้อยู่ที่สำนักโอนิวาบังด้วยเช่นกัน พวกเขาก็กำลังกลุ้มใจอยู่ว่าเคนชินและคาโอรุหายไปไหนไม่รู้ เพราะล่าสุดที่พวกเขาเห็นทั้งสองคนก็คือในเหตุการณ์ที่เกิดสงครามเมื่อคืน ส่วนเจ้าสำนักของโอนิวาบังอย่างเนนจิ ตอนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับอาโอชิ และมิซาโอะก็ได้คอยดูแลท่านเนนจิอยู่จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่มาโคโตะ ตอนนี้เขาอยู่ใกล้โตเกียว และเขาจึงได้เชิญรัฐมนตรีที่มีชื่อว่าอีโตเข้ามาร่วมคุยกับเขา ซึ่งรัฐมนตรีอีโตก็คือหนึ่งในคนที่ร่วมมือเผาเขาในสมัยสงครามครั้งที่แล้ว แต่การเชิญมาครั้งนี้มาโคโตะต้องการที่จะคุยเฉยๆ แต่ในระหว่างคุยกันพวกเขาก็ได้มีปากเสียงกัน ทำให้อีโต้นั้นต้องการที่จะเดินทางกลับ แต่แล้วมาโคโตะจึงได้ชักดาบออกมาพร้อมกับขู่อีโต้ไปว่า ถ้าอีโต้ยังรักชีวิตอยู่แล้วก็ให้ตามหาบัตโตไซหรือว่าเคนชินและฆ่าเขาซะ ทำให้วันต่อมารัฐบาลได้ออกใบประกาศจับเคนชินไปทั่ว และหัวหน้าตำรวจอย่างเซโต้เมื่อเขาได้เห็นใบประกาศจับเขาก็ได้โมโหเป็นอย่างมาก ที่ตอนนี้รัฐบาลนั้นฟังคำสั่งและรับคำสั่งจากมาโคโตะ มันเหมือนกับว่าตอนนี้พวกเขานั้นลืมเกียรติของซามูไร ซึ่งในฝั่งสำนักของโอนิวาบังซาโนสุเกะเขาก็ได้เห็นใบประกาศจับเช่นกันและเขาก็ได้โมโหเช่นกันจนเขาคิดจะกลับไปที่โตเกียวไปที่สำนักของคาโอรุเผื่อว่าเขาจะเจอทั้งสองคนอยู่ที่นั่นแต่แล้วก็ได้มีหญิงคนหนึ่งเดินทางมาที่สำนักโอนิวาบังและได้เอาผ้ามาให้ซึ่งผ้านี้มาจากสำนักนี้เธอมาตามหาคนเพราะว่ามีหญิงคนหนึ่งที่ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลมีผ้านี้พกกับตัวอยู่มิซาโอะเมื่อได้เห็นผ้าเธอจึงได้นึกออกทันทีว่าตอนนั้นเธอทำแผลให้กับคาโอรุและก็เป็นผ้าผืนนี้ที่เธอใช้พันแผลให้กับคาโอรุซาโนสุเกะและยาฮิโกะเมื่อเขาทั้งสองคนได้ยินดังนั้นจึงรีบเดินทางไปที่โรงพยาบาลทันทีและพวกเขาก็ได้พบกับคาโอรุจริงๆในตอนนั้นที่คาโอรุอยู่ในทะเลมีเรือหาปลาไปเจอเข้าพอดีและช่วยเธอมาได้จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่การฝึกระหว่างอาจารย์และเคนชินซึ่งตอนนี้เคนชินก็ยังไม่สามารถบรรลุเพลงดาบร่องนภาขั้นสูงสุดได้ดูเหมือนว่าเขายังขาดอะไรอยู่อาจารย์จึงได้บอกให้เคนชินพยายามมากกว่านี้หากต้องการที่จะบรรลุเพลงดาบขั้นสูงสุดในด้านของสำนักโอนิวาบังตอนนี้เจ้าสำนักเนนจิได้ฟื้นขึ้นมาแล้วซึ่งมิซาโอะจึงได้รายงานสถานการณ์ในปัจจุบันให้กับเนนจิฟังซึ่งเนนจิเมื่อได้รู้ว่าเคนชินนั้นหายตัวไปเขาก็รู้ได้ทันทีว่าเคนชินนั้นจะอยู่ที่ไหนเนนจิจึงได้สั่งให้มิซาโอะออกไปตามหาตัวเคนชินตามที่ที่เขาบอกส่วนในฝั่งของเคนชินและอาจารย์เซจุนพวกเขาก็ได้มานั่งพักกันซึ่งเคนชินก็ได้บอกกับผู้เป็นอาจารย์ว่าต่อให้เขาต้องตายเขาก็ต้องสำเร็จวิชาเพลงดาบร่องนภาขั้นสูงสุดให้ได้เมื่อผู้เป็นอาจารย์ได้ยินเขาก็ได้โมโหมากแทบจะฆ่าเคนชินเลยและได้บอกกับเคนชินว่าหากเคนชินต้องการที่จะสำเร็จเพลงดาบร่องนภาขั้นสูงสุดก็ให้เคนชินกลับไปนอนคิดดูว่าตัวเองนั้นยังขาดอะไรอยู่แต่ถ้าเคนชินคิดไม่ออกเขาก็ไม่มีทางสำเร็จวิชานี้แน่หลังจากนั้นวันต่อมาพวกเขาก็ได้เข้ามาฝึกกันอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้ในระหว่างการฝึกดูเหมือนว่าเคนชินเขาจะคิดออกแล้วว่าเขายังขาดอะไรอยู่ซึ่งสิ่งที่เขาขาดนั้นก็คือการรักชีวิตของตัวเองซึ่งอาจารย์ก็ได้บอกว่ามันถูกต้องชีวิตของตัวเองไม่ใช่สิ่งที่จะเอาไปทิ้งขว้างได้ง่ายๆหากเราต้องการมีคุณค่าเท่าคนอื่นเราก็ต้องให้คุณค่ากับตัวเองด้วยและเมื่อไหร่ก็ตามที่เคนชินบรรลุในข้อนี้เคนชินก็จะได้รับเพลงดาบร่องนภาขั้นสูงสุดเองจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่คาโอรุซาโนสุเกะและยาฮิโกะอาการของคาโอรุนั้นเริ่มดีขึ้นแล้วและตอนนี้พวกเขาทั้งสามคนก็กำลังเดินทางกลับไปที่โตเกียวซึ่งซาโนสุเกะและยาฮิโกะก็เป็นห่วงคาโอรุมากที่เพิ่งหายดีก็ออกเดินทางเลยแต่คาโอรุก็ไม่ฟังและในด้านของเคนชินนั้นตอนนี้เขาก็กำลังฝึกวิชาอยู่กับอาจารย์และในที่สุดเขาก็สามารถสำเร็จวิชาเพลงดาบร่องนภาขั้นสูงสุดได้และหลังจากที่สำเร็จวิชาเคนชินจึงได้กล่าวลาอาจารย์พร้อมกับบอกว่าเขาจะออกไปจัดการกับมาโคโตะเพื่อช่วยทุกคนแต่ในระหว่างที่เคนชินกำลังจะออกเดินทางมิซาโอะก็ได้เข้ามาเจอเคนชินพอดีเพราะเธอนั้นได้มาตามที่อยู่ที่เจ้าสำนักเนนจินั้นบอกและก็ได้เจอกับเคนชินจริงๆมิซาโอริบอกเคนชินทันทีว่าคาโอรุนั้นยังมีชีวิตอยู่และตอนนี้รัฐบาลก็โดนเจ้ามาโคโตะข่มขู่และได้ออกหมายจับเคนชินไปทั่วเคนชินและมิซาโอะจึงได้เดินทางกลับมาที่สำนักโอนิวะบังก่อนและพวกเขาจึงได้ให้แผนที่ลับของโอนิวะบังเพื่อเดินทางกลับไปที่โตเกียวซึ่งแผนที่นี้เป็นเส้นทางลับของพวกเขา จากนั้นเคนชินจึงได้ขอให้มิซาโอะพาไปเยี่ยมเจ้าสำนักหน่อยแต่เมื่อไปถึงก็ได้พบว่าเนนจินั้นไม่ได้อยู่ในห้องและเนนจิก็ได้ออกไปแล้วและเนนจิเขาก็ได้ไปหาอาโอชิผู้ที่ตามล่าเคนชินอยู่เนนจิเขารู้ดีว่าอาโอชิต้องรู้แน่ว่าเคนชินจะใช้ทางลับของโอนิวบังและอาโอชิก็คงมาดักรอและมันก็เป็นอย่างเนนจิคิดจริงๆอาโอชิได้มาดักรออยู่ที่เส้นทางลับเนนจิต้องการที่จะจับดาบและจัดการกับอาโอชิเพื่อปลดปล่อยเขาจากการแค้นครั้งนี้แต่เนนจิกลับไม่มีแรงแม้แต่จะจับดาบและเขาก็เดินโซซัสโซเซซึ่งในจังหวะนั้นเองเคนชินและมิซาโอะก็ได้มาถึงที่นี่พอดีเพื่อมาช่วยเนนจิเนนจิได้ขอร้องให้เคนชินช่วยฆ่าอาโอชิและปลดปล่อยเขาจากความแค้นในครั้งนี้เขาไม่อยากให้อาโอชินั้นต้องจมอยู่กับความแค้นแบบนี้ต่อไปอีกแล้วซึ่งเคนชินก็ได้ถามอาโอชิว่าทำไมอาโอชิถึงปล่อยให้ความแค้นครอบงำตัวเองขนาดนั้นซึ่งอาโอชิก็ได้บอกว่าเขาจะกำจัดเคนชินที่สามารถล้มโชกุนได้และหลังจากที่กำจัดเคนชินได้เขาก็จะกลายเป็นนักดาบอันดับหนึ่งจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็ได้เข้าสู้กันแต่แล้วเมื่อการต่อสู้จบลงอาโอชิกลับไม่สามารถทำอะไรเคนชินได้เลยซึ่งเคนชินก็ไม่ได้ฆ่าอาโอชิแถมบอกกับอาโอชิว่าถ้าเมื่อไรก็ตามที่อาโอชิคิดได้แล้วและยังต้องการที่จะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งอยู่แล้วก็ให้กลับมาหาเขาเขาจะเป็นคนช่วยอาโอชิเองซึ่งเมื่อเหตุการณ์จบลงเนนจิที่เขาทนพิษบาดแผลไม่ไหวเขาก็ได้สิ้นใจลงไปมิซาโอะนั้นเสียใจเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งในด้านของเคนชินเขาก็ต้องรีบเดินทางกลับไปที่โตเกียวเพื่อช่วยทุกคนที่อยู่ที่นั่นซึ่งในทางของมิซาโอะเธอก็ได้พาตัวอาโอชิกลับมารักษาที่โอนิวบังก่อนซึ่งเคนชินที่เขานั้นใช้ทางลับไม่นานเขาก็ได้เดินทางมาถึงโตเกียวและได้เข้ามาที่สำนักซึ่งคนที่อยู่ตอนนี้ก็คือเมงูมิเคนชินได้ถามหาคาโอรุแต่ว่าคาโอรุนั้นก็ยังเดินทางมาไม่ถึงเนื่องจากว่าเคนชินใช้เส้นทางลับได้มาถึงก่อนพวกเขาเมงูมิจึงได้บอกให้เคนชินเข้าไปพักก่อนแต่เคนชินก็ได้บอกกับเมงูมิไปว่าเขาจะไปกำจัดมาโคโตะเมงูมิจึงได้รีบเข้าไปหยิบเสื้อให้กับเคนชินพร้อมกับบอกเขาว่าไม่ว่าเคนชินจะได้รับบาดเจ็บแค่ไหนก็ตามต่อให้เคนชินต้องคลานกลับมาก็ตามเคนชินต้องกลับมาให้ได้เพราะเธอนั้นเป็นหมอต่อให้เคนชินนั้นจะได้รับบาดเจ็บแค่ไหนก็ตามเธอก็ยังช่วยชีวิตเคนชินได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เคนชินตายเธอก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เพราะฉะนั้นเคนชินต้องกลับมาให้ได้แต่ในขณะนั้นเองตำรวจก็ได้เข้ามาที่นี่พร้อมกับล้อมเคนชินเอาไว้และจะจับตัวเคนชินซึ่งเคนชินที่เห็นดังนั้นเขาก็ไม่ได้ขัดขืนแต่อย่างใดและยอมให้พวกตำรวจจับตัวไปอย่างง่ายดายหลังจากที่เคนชินโดนจับตัวมาเขาก็ถูกพาตัวมาหารัฐมนตรีอีโต้พร้อมกับเซโต้ที่ยืนอยู่ภายในห้องนี้ด้วยอีโต้ได้กล่าวขอโทษเคนชินที่ทำให้เคนชินต้องมาเป็นแพะรับบาปแบบนี้และที่เขาต้องทำแบบนี้ก็เพื่อชะลอความบ้าคลั่งของพวกมาโคโตะที่จะเข้ามาทำลายบ้านเมืองนี้เอาไว้และได้ถามกับเคนชินไปว่าถ้าเคนชินมีทางที่จะกำจัดมาโคโตะก็โปรดบอกพวกเขาพวกเขาจะร่วมมือด้วยและสนับสนุนให้เคนชินกลายเป็นวีรบุรุษส่วนในฝั่งของมาโคโตะตอนนี้เขากำลังทรมานกับบาดแผลของเขาที่โดนไฟไหม้ซึ่งเขาต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการบาดเจ็บของเขามาอย่างยาวนานและตอนนี้หมอก็ได้มาบอกเขาว่าเขาจะอยู่ได้อีกไม่นานแต่มาโคโตะก็ได้บอกไปว่าเวลาแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับการกำจัดบัตโตไซ ซึ่งตอนนี้คำสั่งก็ได้ออกมาแล้วพวกเขาได้สั่งประหารเคนชินและเคนชินก็กำลังโดนพาตัวไปที่ลานประหารซึ่งคาโอรุซาโนสุเกะและมาฮิโกะเมื่อทั้งสามคนรู้ว่าเคนชินจะโดนประหารพวกเขาก็รีบเดินทางมาที่ลานประหารทันทีพร้อมกับตะโกนเรียกชื่อเคนชินแต่พวกเขาก็ทำได้แค่นั้นตอนนี้เคนชินได้มานั่งที่กลางลานประหารแล้วและเพชฌฆาตก็ได้เดินเข้ามาเพื่อตัดคอเคนชินเพชฌฆาตได้ง้างดาบและลงดาบทันทีแต่เพชฌฆาตกลับตัดเชือกที่มือของเคนชินให้ซึ่งแท้จริงแล้วเพชฌฆาตก็คือเซโตะที่ปลอมตัวมาเขาเข้ามาช่วยเคนชินเอาไว้และจากนั้นทหารของรัฐบาลก็ได้เข้าต่อสู้กับพวกกลุ่มของมาโคโตะซึ่งในระหว่างที่กำลังต่อสู้อยู่นั้นพวกเขาก็ได้เตรียมเรือให้เคนชินและซาโนสุเกะเดินทางไปที่เรือของมาโคโตะทันทีที่สองคนได้ขึ้นเรือของมาโคโตะพวกเขาก็ได้เข้าต่อสู้กับลูกน้องของมาโคโตะหลายคนในทางของซาโนสุเกะได้เข้าต่อสู้กับนักบวชกล้ามใหญ่คนหนึ่งส่วนเคนชินก็ได้เข้าต่อสู้กับแค้นเก่าของเขาโซจิโร่ที่สามารถหักดาบของเขาได้ในภาคที่สองแต่ในการ rematch ครั้งนี้โซจิโร่กลับสู้เคนชินไม่ได้และเคนชินก็ได้ทำการทำลายดาบของโซจิโร่โดยดาบสลับคมเล่มแท้จริงที่เขาเพิ่งได้มาส่วนในด้านของซาโนสุเกะเขาก็ได้ต่อสู้อย่างดุเดือดและเขาก็สามารถเอาชนะนักบวชมาได้แต่มันก็ไม่ง่ายนักซึ่งในด้านของเคนชินเขาก็ได้ฝ่าด่านศัตรูเข้าไปจนถึงมาโคโตะจนได้ซึ่งในตอนที่พวกเขากำลังเผชิญหน้ากันด้านนอกรัฐบาลก็ได้ยิงปืนใหญ่ใส่เรือของพวกมาโคโตะจนทำให้เรือนั้นเสียหายเป็นอย่างหนักและมาโคโตะกับเคนชินก็ได้เข้าต่อสู้กันแต่เคนชินที่ได้รับฝีมือมาดีแล้วเขาก็ยังต่อสู้กับมาโคโตะได้ไม่ดีนักตลอดการต่อสู้มาโคโตะนั้นไล่ต้อนเคนชินอยู่ฝ่ายเดียวและในที่สุดเขาก็สามารถทำให้เคนชินสลบลงไปได้แต่ในตอนที่มาโคโตะกำลังจะฆ่าเคนชินเซโตะก็ได้เข้ามาบนเรือและเข้ามาต่อสู้กับมาโคโตะแน่นอนว่าเซโตะก็ไม่สามารถยั้งมาโคโตะเอาไว้ได้เมื่อซาโนสุเกะเห็นดังนั้นเขาจึงได้เข้ามาร่วมมือกับเซโตะเพื่อต่อสู้กับมาโคโตะซึ่งด้วยความบ้าคลั่งของมาโคโตะทำให้ทั้งสองคนไม่สามารถต้านทานอะไรเขาได้เลยมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เคนชินนั้นฟื้นขึ้นมาจากอาการสลบพอดีเมื่อมาโคโตะเห็นดังนั้นเขาจึงได้ตรงเข้าไปเพื่อจัดการกับเคนชินและก็ได้มีชายคนหนึ่งเข้ามาขวางเอาไว้และคนนั้นก็คืออาโอชิเขาได้เข้ามาเพื่อช่วยเคนชินและเข้าต่อสู้กับมาโคโตะพร้อมกับเคนชินซึ่งถึงแม้ว่าเคนชินและอาโอชิจะร่วมมือกันต่อสู้กับมาโคโตะแต่มาโคโตะเขาก็สามารถรับมือได้เป็นอย่างดีจนเรียกได้เลยว่ามาโคโตะก็ยังเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบอยู่ด้านฝีมือแต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปอาการบาดเจ็บของมาโคโตะมันก็เริ่มแสดงออกมาเรื่อยๆตอนนี้เขาได้กระอักเลือดเนื่องจากอุณหภูมิในร่างกายของเขานั้นเริ่มร้อนสูงขึ้นในตอนนี้เป็นโอกาสของเคนชินที่จะเข้าไปจัดการกับมาโคโตะแต่แล้วยูมิหญิงคนสนิทของมาโคโตะก็ได้เข้ามาขวางเคนชินเอาไว้และขอร้องให้เคนชินอย่าทำอะไรมาโคโตะเลยแต่แล้วมาโคโตะเขากลับลุกขึ้นเอาดาบแทงไปที่ยูมิและทะลุเข้ามาที่ตัวของเคนชินเขานั้นไม่ลังเลที่จะสังหารยูมิและใช้ยูมิเป็นเครื่องมือจัดการกับเคนชินทำให้ตอนนี้เคนชินนั้นได้รับบาดเจ็บอย่างหนักยูมิเธอนั้นทนพิษบาดแผลไม่ไหวและเธอก็ได้สิ้นใจลงส่วนทั้งสองคนก็ได้เข้าต่อสู้กันอีกครั้งด้วยท่าทีที่สะบักสะบอมกันทั้งคู่ และมาถึงตอนนี้เคนชินเขาก็ได้เลือกใช้เพลงดาบล่องนภาขั้นสูงสุดเพื่อจัดการกับมาโคโตะเมื่อมาโคโตะได้ต่อกรกับเพลงดาบล่องนภาขั้นสูงสุดเขาก็ไม่สามารถทำอะไรเคนชินได้อีกต่อไปและก็กลายเป็นว่าฝ่ายมาโคโตะเองที่พ่ายแพ้แต่มาโคโตะก็ได้บอกกับเคนชินไปว่าในการต่อสู้ครั้งนี้เคนชินเจ้าจงจำเอาไว้ให้ดีว่าไม่ได้ชนะเขาด้วยฝีมือแต่ชนะเขาด้วยเวลาที่เลือกข้างเคนชินและเขาก็จะไปรอเจอเคนชินอยู่ภายในนรกและหลังจากนั้นมาโคโตะก็ได้เริ่มร้องตะโกนด้วยความเจ็บปวดและก็ได้มีไฟไหม้ลุกออกมาจากด้านในตัวของเขาซึ่งตอนนี้เคนชินนั้นก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกันโชคดีที่ซาโนสุเกะอยู่ตรงนั้นพอดีเขาจึงได้ช่วยเคนชินและคนอื่นๆออกมาจากเรือลำนี้และเมื่อทุกคนได้กลับมาขึ้นฝั่งแล้วพวกเขาก็ได้มองเรือที่ตอนนี้กำลังจมลงไปด้วยกองไฟซึ่งอีกด้านหนึ่งรัฐมนตรีอีโต้ก็ได้เดินเข้ามาบอกเคนชินว่าขอบคุณเคนชินที่ทำเรื่องทุกอย่างนี้ลงไปและตอนนี้นักฆ่าบาโตไซก็คงตายไปภายในเรือลำนั้นแล้วต่อไปเจ้าจะไม่มีตัวตนอีกและให้เหล่าซามูไรทุกคนเคารพศพของบัตโตไซที่อยู่ในเรือลำนั้นเพื่อเป็นการแสดงคำขอบคุณและลบตัวตนของบัตโตไซลงไปต่อไปนี้เคนชินจะได้ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาอย่างที่เขาอยากเป็นสักทีและเวลาก็ได้ผ่านไปหลายวันต่อมาเคนชินได้อาศัยอยู่ที่สำนักของคาโอรุอย่างเคยพวกเขาช่วยกันดูแลโรงเตี๊ยมที่กำลังมีคนมาฝึกดาบอยู่ซึ่งคาโอรุก็ได้เดินเข้ามาบอกกับเคนชินว่าเดี๋ยวอีกไม่นานทุกคนก็คงลืมว่าเคนชินนั้นคือบัตโตไซและเคนชินจะได้ใช้ชีวิตแบบปกติซึ่งเคนชินก็ตั้งใจจะใช้ชีวิตแบบนี้อยู่แล้วและเขาก็อยากดูยุคใหม่พร้อมกับคาโอรุและได้หันกลับไปถามคาโอรุว่าอยากจะดูยุคใหม่ไปพร้อมกับเขาไหมจากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับในฝั่งของคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ให้เรื่องนี้ไปที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนส่วนในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ยังไม่ได้ลงความเห็นอะไรแต่ว่าคนดูนั้นให้ไปถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาจนถึงตรงนี้หากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณทุกคนมากๆเลยสวัสดีครับ